สวัสดีนะครับผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่กับช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยนะครับ และตอนนี้ท่านอยู่เกม Tiny Room Stories Town Mystery เช่นเคยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากันต่อจาก part ที่แรกเดี๋ยว part ที่ 12ใช่นะ part ที่2 chapter ที่ 15 นะครับ โอเค เราอยู่ที่เดิมครับ Military Base โอเค โอเค มา ไปตรงนี้ก่อน ตรงนี้ไม่เกี่ยว โอเค ตรงนี้มา ด่านดำนะครับ นี่เราต้องมาหาวาล์ว โอเค นี่เป็นกล่อง นี่มืดจัดนะครับ เรามองไม่เห็นอะไรเลย โอเค เราเปิดไฟตรงนี้ โอเค เราต้องเปิดห้องห้องหนึ่งก่อนนะครับ โอเค ซึ่งของตัวนี้ก็จะเป็น 3 7 5 4 8 นะครับ เอาว่ามาจากไหน เอามาจากรูปร่างของกระดานดำนะครับ มันจะมี คำว่าอยู่ให้เราวาดรูปตาม นะคือตัวปลดล็อกรหัสมันจะมีเป็นเหมือนเส้นดำๆ ก็ให้เราวาดตามนั้นได้เลยนะครับ โอเค อันนี้มี ของสำคัญ อยู่แล้ว เราต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ต่อไปก็ต้องไป ไข ตรงนี้ เดินไม่เกี่ยว <laughs> ลืม ไขตรงนี้ ไขหมดอะ โอเค ตรงนี้ไม่เกี่ยวหมดแล้ว โอเค ต่อไปก็ไป ตรงนี้ หมดแล้วไหม โอเค หมดแล้ว ไอ้นี่มานะครับ โอเค ต่อไปเราต้องไปเอา ไอ้ก๊อกไปใส่ปิดจุก โอเค ขึ้นนะ ต้องทำอย่างนี้ เดี๋ยว โอเค มันต้องหมุนให้ตรงก่อนนะครับ เดี๋ยวหมุนได้ถูก ไม่ถูกสิ มันก็ไม่ถูก โอเค แล้วก็ไปหมุนท่อเหลืองท่อเหลืองไม่มี มันจะท่ออีอันนี้ นะอ๋อถูกไปหมุนได้หลายด้าน ผมลืม โอเค ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ไม่ตรงโอเคตรงนี้ตรง ตรง นะครับ โอเค ต้องท่อมันเชื่อมถึงกันหมดเขาตัวเนี้ย โอเค ตรงไหมตรงตรง โอเคมาตรงนี้ต่อ โอเค ไม่ตรง ตรงไหมไม่ตรง ตัวนี้ตรง โอเคไปตรงนั้น ตรงนี้มีสีเขียวต้องเป็นอันนี้ หมุนอันนี้เอาโอเคตรง โอเคตรงหมดนะครับ โอเค โอเคไปนี้จะเป็นหัดของนี่นะครับ ซึ่งหัดตัวแรกก็จะเป็น หาว่ามาจากไหนนะครับเอามาจาก ตรงนี้ครับไอการไหลของกระแสไฟ ซึ่งตัวด้านเหนือจะเป็น5ซึ่งจะเป็น ตัวเลือกที่ตรงนั้น นั่นนะครับจะเป็น5 2แล้วก็4 7เดี๋ยว8ดิ5 2 8 7 4 2ครับ5 2 8 7 4 2ถ้าผมจำผิดนะ5 2 8 7 4แล้วก็2โอเคฉันได้ครีมตัด อันนี้มาครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมเอา คอไปด้วย เกือบลืมอีกแล้ว ชอบลืมตลอดเลยนะ โอเค ขึ้นมาข้างบน ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวผมดูแฉลง มาจากตรงนี้ โอเค จะมีวาล์วอยู่นะครับ โอเค ลงไป ข้างล่างได้เลยอ๋อเดี๋ยว ผิดไปผิด โอเคลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ ไปตรงนี้ เกเปิดวาล์ว โอเคลงไปข้างล่าง ส่วนนี้เราต้องไปหยุดการทดลองนะครับ โอเค ซึ่งต่อไปก็เป็นการแกะรหัส ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวนะ จะเป็นตัวนี้ จะเป็นไอตัว ไหนวะ ตัวนี้ ก็จะเป็น ตัวนี้ ส่วนตัวที่5เนี่ยผมต้องตามดูดีแหละ จำไม่ค่อยจริงๆว่ามันใช้ตัวใดยังไง เป็นซ้ายเต็มแล้วก็ซ้ายขวาเต็มซ้าย ขวา เต็มซ้ายนี่ไงได้แล้ว โอ้โหเชี่ยผ่าน ตามนั้นครับทุกผู้ชม คิดได้แล้ววัตถุโบราณ โอเคไม่งั้นก็จะผ่าน เลือดตาแทบกระเด็น โอเคลงไป ชั้นหนึ่งก่อน โอเค เราก็ไปชั้นไหนวะ4ป่ะ4หรือ5ผมต้องผิดนะผมจำไม่จริงๆว่ะ ต้อง4ต้อง5ถูกแล้วชั้นนี้ ต้องเอาดูว่าชุดนี้ ทีนี้เราต้องปรับระดับน้ำให้มัน เท่าๆกันนะครับ ฉบับระดับมันเท่าๆกันดิ ต้องปรับ เดี๋ยวเกิน ต้องให้2กับ1เนี่ยเท่ากัน ส่วนไอ้3เนี่ยควรอยู่เลยประมาณ นี้มั้ง นะ อันเนี้ยได้แล้วแต่1เนี่ยน้อยไป กินต้องพยายาม กดให้มันเท่าๆกันนะครับส่วน A เบอร์3เนี่ยปล่อยไปเลย ต้องให้1กับ2เท่ากันไว้ก่อน ผมต้องพยายามกด อันนี้คือที่ตรงนี้ผมกด ผมมันต้องใช้เวลานะครับผมตัดข้ามไปเลยนะครับ ซึ่งมันนานมากจริงๆนะจริง แต่ประเด็นคือเราต้องให้ระดับ1กับ2เนี่ยต้องทำกันได้ก่อนนะครับ มันถึงจะแบบผ่าน โอเคครับผมผมผ่านเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ตัดไปดูแล้วกันว่า มันเป็นยังไง ซึ่งมึงกดจะกดด้านคือ ลำบากชิบหาย เพื่ออะไรกูก็ไม่รู้ เกี่ยวกับชั้น5นะครับ ต้องไปชั้น5อ๋อก่อนไปชั้น5เออลืมไป ต้องลงไปศูนย์ควบคุมก่อน โอเค เชี่ยชิบหายเลยแม่งก็จะแบบ ผ่าน นั่งกดกันโอ้โห โอเค ไปชั้น5โอเค โอเคฉันรู้แล้วว่า ลูกต้องมาถึงที่นี้ได้โอเคฉันหวังว่า มันจะไม่ลืมอะไรมานะ โอเคตอนนี้ใช้ ไอเนี่ยแทงเข้าไปที่นี่ได้เลย สิ่งประดิษฐ์ โอเคฉันนี่ใช้ไฟควบคุมเพื่อเชื่อมต่อกับลูกบาศก์เข้ากับคริสตัล สตาร์ทอัพ โอเค ระเบิด โอเคตอนนี้ ลูกได้ activate คริสตัลแล้วนะ โอเคเป็นสัญลักษณ์ โลที่ได้จาก บนซ้ายนะครับ อันนี้เป็นแถวที่2ตัวที่3จากทางซ้าย ตัวนี้ เกียร์ แล้วจะเป็น ไอ้นี่ far right at the bottom ทางด้านขวา นี่ป่ะ เอาตัวนี้ โอเค คิตตี้ นี่ไปผมไปไม่ออกนะครับ โอเค โอเค จะไม่ใช่พ่อผมถูกไหม Must complete โอเค มนุษย์ต้องสมบูรณ์อะไรอะไรไอ้เหี้ยอะไรวะนะ โอเค ไอ้การคำนวณสำเร็จ โอเค ใช่ ไม่ใช่ผู้เผ่าพันธุ์เป็นมนุษย์ โอเค อย่าบอกนะว่านี่คือ คริสตัลมันสั่งเราคริสตัลคือพ่อเราทั้งเถอะ ลาก่อนพ่อ เดี๋ยวนะ Fall out โอ้ยรถกูคว่ำไปเลย โอเค เดี๋ยวบนคนกลับมา เฮียระเบิด คริสตัลระเบิด เยโดครับ ยินดีต้อนรับสู่เรดคลิปผาแดง แรงระเบิดที่ Town Mystery นี่แสดงว่า พ่อของเราเนี่ยเป็นนี่ใช่ปะล่ะไอ้คริสตัลที่มันจะแบบ สั่งเราอะ เพราะว่า แสดงว่าไอ้ พ่อเนี่ยมันเรียกว่าพิตตี้ไงซึ่งผมไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรแต่น่าจะแบบไม่ใช่คำที่ใช้เรียก ลูกชายคนนั้นแสดงว่าไอ้ที่นี่มันรู้ นี่คือ เรื่องทั้งหมดของ การสืบสวนสอบสวนครับเกี่ยวกับคริสตัลครับ Tiny Room Story to be continue โอเค back to menu โอเค you are looking crystal เอคลิป โอเคท่านผู้ชมแล้วพบกันใหม่นะครับซึ่งเดี๋ยว เกมหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวก็รอติดตามกันครับสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ